ก็เนื่องในโอกาส คริสต์มาสและก็ปีใหม่นะครับ ก็ผมก็เป็นอาจารย์คณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับ ก็ขอให้นะครับ อยากจะขอให้ อาจารย์แล้วก็นักศึกษานะครับ ทุกท่านเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ ในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีมีความสุขมากๆนะครับ ในวันขึ้นปีใหม่นี้ครับ
ก็ถือโอกาสเลยนะครับ ถ้าใครต้องการอะไรอย่างไรนี่คณะบดีตัวจริงเสียงจริงนะครับ
ก็เนื่องใน วาระปี
เขียน
5 4 3 2
มาให้ท่านได้
ครับก็เนื่องในวาระปีใหม่นะครับ ก็ คำว่าใหม่ก็น่าจะหมายถึงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะฮะในเรื่องการศึกษาหรือในเรื่องชีวิตถีชีวิตของแต่ละคนก็ดีก็น่าจะ เป็นเรื่องของการพัฒนาการขึ้นไปในทางที่ดีขึ้น
ทำไมเงียบจัง
ก็ ขึ้นในวันปีใหม่ก็ ทุกอย่างมันก็ต้องใหม่หมดในชีวิตเราก็ต้องใหม่ทุกอย่างก็ต้องเริ่มต้นใหม่หมด
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับ ก็ มหาลัยก็เป็นมหาลัยที่เติบโตแล้ว เราก็ ผมว่าอนาคตปีหน้าปีต่อไปเนี่ยมหาลัยก็เติบโตยิ่งขึ้นครับ ก็ไปสู่ในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็พัฒนาขึ้นยิ่งอีกขึ้นไปครับขอบคุณครับ